เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
อ้าวสวัสดีครับเฮ้ยผมเอง Blippi ครับวันนี้มีอุปกรณ์ตั้งแคมป์มาด้วย คุณกับผมจะไปตั้งแคมป์กันนะครับว้าวผมชอบเที่ยวนอกบ้าน มันสวยมากเลย มีพืช มีตอไม้ ต้นไม้ ว้าว ดูนี่สิครับ มีแมลงด้วย เหมือนหนอนผีเสื้อเลย ว้าว สวัสดีนะเจ้าหนอน <laughs> เอาละ เราเดินทางต่อจะได้ไปที่จุดกางเต็นท์ก่อนค่ำกัน <laughs> โอ้ เฮ้ย ดูนี่สิ ต้นนี้สวยดีจัง เห็นไหมครับ นี่คือเฟิร์นครับ ว้าว ดูสิครับ มันมีสีเขียวซะด้วย ตรงนี้มีต้นไม้ด้วยล่ะ อุ๊ย โทษทีนะเฟิร์น ดูตรงนี้สิ นี่ ดูสิ คือต้นไม้ครับ ใช่ คุณรู้จักต้นไม้ดี มันมีเปลือกไม้ แล้วก็มีมอสเกาะด้วยล่ะ ดูสิ มันสูงแค่ไหน สูงกว่าผมเยอะเลยว่าไหม <laughs> เอาละ ดูสิว่าจะเจออะไรอีก ว้าว เฮ้ย ดูสิ แมลงอีกตัวหนึ่ง สวัสดี น่าจะเป็นแมลงปอนะ สวัสดีแมลงปอ วันนี้เป็นยังไงบ้างน่ะ <laughs> โอเค <laughs> เดินต่อไป ว้าว <laughs> ว้าว โอ้ดูสิ <laughs> แมงมุม สวัสดีแมงมุม วันนี้สนุกไหม ฉันจะยกแกมาไว้ตรงนี้นะ จะได้ไม่เผลอเหยียบเข้าน่ะ <laughs> เอาละ ลุยกันต่อ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เจอแมลงอีกชนิดหนึ่งแล้ว เป็นแมลงอะไรกันเนี่ย พวกนี้ก็คือตั๊กแตนตำข้าวนั่นเอง ว้าว สวยดีนะเนี่ย ดูสิ เฮ้ย มันทำท่าแบบนี้ หวัดดี ฉันตั๊กแตนตำข้าว ว่าไง <laughs> เอาละ โอ้น่าจะใกล้ถึงแล้ว ชักเหนื่อยแล้วล่ะสิ โอ้ ว้าว ดูนั่นสิ เป็นที่ตั้งแคมป์ที่เหมาะเหม็งมาก ว้าว เอาละหาที่เหมาะๆกัน แล้ววางอุปกรณ์นี่ลงก่อน เอาละนะ วางลงละ เฮ้ย เฮ้ย หิวน้ำจังเลยอ่ะ <laughs> เอาละผมกำลังรื้ออุปกรณ์ตั้งแคมป์ออกมานะครับใช่ดูสิจะลืมมัชเมลโล่ได้ยังไงใช่เดี๋ยวทำ s'more กินกัน มีขนมปังกรอบ ช็อกโกแลตก็มีด้วยเคยกิน s'more สักอันไหม s'more สักอัน คล้องจองดีนอกเรื่องอีกแล้วอ่ะโอ้นี่เหล็กย่าง s'more โอ้โหนี่คือสมุดระบายสี ไว้ระบายสีในเต็นท์แล้วกันนะต้องสนุกแน่เลยเอาล่ะมีอะไรอีกนะ อ๋อเรามีน้ำมาที่นี่ก็ต้องเอาน้ำมาด้วยไว้ดื่มเวลาที่กระหายน้ำสดชื่นผมชอบดื่มน้ำดูสิมีถุงนอนสีส้มมาด้วยละเห็นไหม <laughs> หลับสบายแน่เลยคืนนี้ <laughs> มีเก้าอี้สีน้ำเงินซะด้วยเดี๋ยวเอามากางดีกว่าข้างๆกับกองไฟจะได้มองกองไฟอย่างมีความสุข และย่าง s'more ไปด้วย <laughs> โอเคเอาล่ะครับ เรามี กล้องส่องทางไกลด้วยละว้าว ดูสิเอาไว้ส่องดูของจากที่ไกลๆอย่างพวกนก ว้าวตรงนั้นมีตัวหนึ่ง <laughs> สวัสดีนกน้อยเป็นยังไงบ้าง <laughs> เอาละวางไว้ตรงนี้ก่อนมีตะเกียงด้วยละดูนี่สิ ว้าวสว่างมากๆเลยเปิดตอนกลางคืนจะได้มองเห็นไง ส่วนแกลลอนใหญ่ยักษ์นี่ ก็เอาไว้ใส่น้ำไง แล้วพอถึงเวลานอนจะได้เอาไว้ดับไฟ จะได้ไม่เกิดไฟป่าไงล่ะครับ ซึ่งไม่ดีเลยนะโอ้นี่ไม้เท้าเดินป่า <laughs> เดี๋ยวคงได้ใช้ ช่วยให้เดินทรงตัวในป่าได้เป็นอย่างดีนะครับและนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันด้วยเต็นท์ไง ใช่เอาทำเป็นบ้านเวลาที่ไปอยู่ตามป่าเขา เราต้องหาที่นอนใช่ไหมล่ะครับ ใช่เอาละเปิดดูสิผมว่าเรากางเต็นท์กันดีกว่า เอาละกางเลยนะ <laughs> เหมือนต่อของเล่นเลยว้าว เสียบไว้ที่ปลายทั้งสองด้าน เหลือต้องทำอีกอันหนึ่ง ถึงตอนสนุกกันแล้วเราจะกางเต็นท์ออก พร้อมกันหรือยัง <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ ดูดีใช่ไหมล่ะ ทาดา เราเข้าไปนอนกันได้แล้ว <laughs> ว้าว <laughs> ลืมถอดรองเท้าอ่ะ <laughs> ใช่ ต้องถอดรองเท้าออกก่อนเข้ามาในเต็นท์นะครับ เศษดินจะได้ไม่ติดเข้ามาด้วยไง เอาละรูดซิปสิ ว้าว <laughs> สนุกดีจังเลย <laughs> เอาละสมุดระบายสีเอาวางไว้นี่ก่อน ก่อนอื่นต้องคลี่เจ้านี่ออกก่อน ถุงนอนของผมเอง ใช่ ถุงนอนสีส้มของผม ว้าว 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 <laughs> เอาละทิ้งปลอกไปก่อน แล้ว กางแล้วนะ ว้าว ถุงนอนใส่สบายมากๆ ใช่ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นจากอากาศหนาวตอนกลางคืนไง เอาละนะ สวมเข้าไปข้างใน ว้าว ว้าว <laughs> โอ้เห็นไหม <laughs> คืนนี้หลับสบายแล้ว <laughs> โอเค โอ้ เฮ้ย มีอะไรสนุกสนุกทำแล้ว มาระบายสีกันดีกว่า มีสีเทียนมาให้ด้วยครับ ผมชอบระบายสีเวลาที่มาตั้งแคมป์แบบนี้ เพราะว่าการระบายสีมันสนุกและใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีประโยชน์มากเลย เคยระบายสีไหม สนุก เคยวาดรูปเองหรือยัง ถ้าแบบนี้เราระบายสีต้นไม้ได้ ดูสิครับ Blippi ขอต้อนรับสู่บ้านต้นไม้ของฉัน <laughs> ระบายให้ทั่วเลย ใช่ เราระบายสิ่งที่วาดเอาไว้แล้ว หรือหาหน้าว่างๆ จากนั้นก็วาดรูปขึ้นมาเองได้เลย อย่างสีน้ำเงินนี่ 1 วง วงกลม2 วง และ <laughs> หน้าคนยิ้ม และแลบลิ้นด้วย <laughs> โอเค แล้วเรามัวทำอะไรอยู่ มาตั้งแคมป์ก็ต้องหาอะไรเล่นข้างนอกสิ ออกไปเล่นซ่อนหากันดีกว่านะครับ เห็นด้วยไหม <laughs> ชอบเล่นซ่อนหาจังเลย <laughs> เอาล่ะ จะเล่นซ่อนหา คนหนึ่งต้องหาที่ซ่อน อีกคนก็เป็นคนหา ใช่ เอาล่ะ ผมไปซ่อน คุณหาก็แล้วกันนะ แล้วนี่ พร้อมนะ งั้น เริ่มนับถึง5หลับตาด้วย พร้อมนะ 1 2 3 4 5สวัสดี เห็นผมไหม <laughs> เห็นผมหรือเปล่า ใช่ <laughs> ผมอยู่นี่ครับ <laughs> ว้าว เก่งมากเลย สนุกจังเลย <laughs> ก่อกองไฟสนุกจังเฮ้ย <laughs> เวลาเราก่อกองไฟต้องดูเรื่องความปลอดภัยให้มากด้วย ใช่ ผมก่อกองไฟนี้ ซึ่งผมเป็นผู้ใหญ่แล้ว เผื่อคุณจะลืม เด็กๆ ห้ามก่อกองไฟเองโดยเด็ดขาดนะครับ เวลาเห็นกองไฟ คุณจะต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเสมอนะครับ ถ้าไม่เห็นใคร คุณต้องบอกใครสักคน เฮ้ย ผู้ใหญ่มาอยู่ใกล้ๆกองไฟหน่อยสิ <laughs> อ๋อพอพูดถึงเรื่องอยู่ใกล้กองไฟ ก่อนหน้านี้เคยบอกว่ามีถังใส่น้ำมาด้วยครับ ใช่ มันจุน้ำได้ 3.8 ลิตร <laughs> ใช่ ต้องแน่ใจว่ามีน้ำอยู่ใกล้ๆกับกองไฟด้วย เพื่อเกิดเหตุไฟลุกลาม จะได้เทน้ำลงไปแบบนี้ไงครับ เพื่อดับไฟได้ แต่ที่นี่มีสภาพแวดล้อมเหมาะสมแล้ว เห็นกองไฟที่ผมก่อขึ้นมานี่ไหมครับ ใช่ ใช่ ต้องไม่อยู่ใกล้ของที่ติดไฟได้ และอีกอย่างหนึ่งต้องแน่ใจด้วยว่าไม่มีกิ่งไม้ ใบไม้ หรืออะไรมาขวางข้างบน หรือรอบๆมัน ใช่ ตอนนี้เรามีกองไฟที่ปลอดภัยดีครับ ผมว่าได้เวลาแล้ว ทำสมอกันเถอะ <laughs> เคยกินสมอมาก่อนหรือเปล่า มันอร่อยมากเลย หลังกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็กินสมอได้ เอาละไหนดูสิ โอเค มีขนมปังกรอบด้วย ใช่ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราจะบิตรงกลาง ตอนนี้กลายเป็นรูปจัตุรัส2 อัน น่าอร่อยเนอะ โอเค แล้วก็ยังมีรูปทรงกระบอก ใช่ เรียกว่าทรงกระบอก เห็นรูปร่างมันไหมครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ชื่อเรียกมันนะ นี่คือมาร์ชเมลโล่หอมน่ากินมาก <laughs> โอเค ใส่เอาไว้แบบนี้ก่อนนะ โอเค จะว่าไปเอามาวางให้เป็นระเบียบด้วยจานขาว กลม ใบนี้ก่อนนะ <laughs> เอาละ เห็นช็อกโกแลตน่ากินนี่ไหมล่ะครับ ส่วนประกอบที่ 3 อย่างสุดท้ายในการทำสมอร์ ผมชอบช็อกโกแลตนี่จัง ใช่ ที่จริงมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ เห็นไหม ใช่ สี่เหลี่ยมเล็กๆครับ พอมาต่อกันแล้วก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ เอาละ <laughs> ก่อนอื่นเลย เอาเมโล ก็มัชเมลโล่นั่นแหละครับ เสียบไม้ไว้ จะได้ไม่ต้องถือไว้ตอนย่างไฟ ซึ่งมันร้อนมากๆ ต้องอยู่ให้ห่างจากไฟเอาไว้มากๆนะครับ ใช่ เยี่ยมเลย ว้าว เราย่างมัชเมลโล่กันอยู่ ว้าว กลายเป็นสีทองแล้วล่ะครับ ว้าว ใกล้ได้ที่แล้ว ว้าว ดูดีทีเดียวเลยเชียวล่ะ เห็นไหม ว้าว เยี่ยมมาก ต้องอร่อยแน่ๆเลย เอาละ ทีนี้ก็เอามาวางไว้บนช็อกโกแลต ให้ช็อกโกแลตอยู่บนขนมปังกรอบ จากนั้น วางเมโล แล้ววางขนมปังกรอบอีกชิ้น ดึงเหล็กย่างออก โอ้ ดูดีเลย เห็นไหมครับ ผมเรียกมันว่า สมอ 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 ของหวานแสนอร่อย อร่อย <laughs> ผมว่าได้เวลาร้องเพลงรอบกองไฟกันแล้ว <laughs>
ที่ตรงนี้จึงเหมาะจะใช้เป็นจุดกางเต็นท์ ใต้ดวงดาราในพงไพรที่อยู่แสนไกล ร้องเพลงและย่างสมอด้วยกันรอบกองไฟนี้ ให้ผมรู้จักเพลงรอบกองไฟอยู่เพลงหนึ่ง ไปตั้งแคมป์เธอไปเที่ยวด้วยกัน จะได้รับรู้วิธีจับปลาและการล่าสัตว์ ไปตั้งแคมป์เธอ ทนแดดกันบ้างไปตั้งแคมป์กันเถอะเพราะมันสนุก ได้เข้าไปในป่าและพบกับธรรมชาติ ได้เจอและได้พบกับสัตว์และแมลงหลายชนิด นั่งล้อมรอบกองไฟและผลัดกันเล่าเรื่องราวต่อกัน การตั้งแคมป์มันถึงได้สนุกมาร้องด้วยกันไปตั้งแคมป์เธอไปเที่ยวด้วยกัน จะได้รับรู้วิธีจับปลาและการล่าสัตว์ ไปตั้งแคมป์เธอ ทนแดดกันบ้างไปตั้งแคมป์กันเถอะเพราะมันสนุก ได้พายเรือแคนูล่องไปตามน้ำลำธารเรือลอยล่องไปมารวมกันดูนกบินไปด้วยกัน ช่างสุขสันต์กันแบบนี้ไปได้ทั้งวัน แต่ว่าอย่าลืมพกสเปรย์กันยุงล่ะ ไปตั้งแคมป์เธอ ไปเที่ยวด้วยกัน จะได้รับรู้วิธีจับปลาและการล่าสัตว์ ไปตั้งแคมป์เธอ ทนแดดกันบ้าง ไปตั้งแคมป์กันเถอะเพราะมันสนุก มาร้องเพลงพร้อมๆกัน ไปตั้งแคมป์เธอ ไปเที่ยวด้วยกัน จะได้รับรู้วิธีจับปลาและการล่าสัตว์ ไปตั้งแคมป์เธอ ทนแดดกันบ้าง ไปตั้งแคมป์กันเถอะเพราะมันสนุก
S'more อร่อยมากเลย การตั้งแคมป์ก็สนุกมากๆครับ วันนี้สนุกเหมือนกับผมหรือเปล่า ใช่ เอาละต้องปิดรายการแล้วล่ะครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ ที่ต้องทำก็เพียงแค่ค้นหาชื่อผมเลย ใช่ สะกดชื่อผมพร้อมกันนะ Blippi Blippi เก่งมาก เอาละ ถึงเวลาต้องดับไฟแล้ว ใช่ ดับแล้วนะ
มากันเถอะทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi